สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเว็บสวยๆ ที่เราทำจาก Canva เนี่ย มันจะทำอะไรได้มากกว่าแค่โชว์รูปโชว์ข้อมูลเฉยๆ ได้หรือเปล่า วันนี้แหละครับ เราจะมาอัปเกรดเว็บธรรมดาธรรมดาให้มันฉลาดขึ้น ให้มันกลายเป็นเครื่องมือเก็บข้อมูลที่คุยกับ Google Sheet ได้เองเลยแบบอัตโนมัติ คือปกติแล้วเนี่ยเว็บ Canva มันก็เหมือน โบรชัวร์สวยๆ ใช่ไหมครับ ที่คอยบอกข้อมูลเราฝ่ายเดียว แต่จะดีกว่าแค่ไหน ถ้าเว็บของเรามันไม่ได้แค่พูดเป็นอย่างเดียว แต่มันฟังได้ด้วย ฟังในที่นี้ก็คือสามารถเก็บข้อมูลจากคนที่เข้ามาดูเว็บได้เลยทันที และนี่แหละครับคือเป้าหมายหลักของเราในครั้งนี้เลย คือเราจะมาลงมือสร้างเว็บที่มันทำงานได้จริง ๆ ที่มันสามารถรับข้อมูลเข้ามา แล้วก็ปุ๊บ บันทึกลงฐานข้อมูลของเราได้เองเลย เป็นระบบอัตโนมัติล้วนๆ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย เป้าหมายของเราก็คือการสร้างเว็บ Canva อัจฉริยะ เรามาปูพื้นกันก่อนว่าทำไมทำไมเราถึงต้องทำเรื่องนี้ ก็เพราะเราอยากจะเปลี่ยนเว็บ Canva จากที่เคยเป็นแค่โบรชัวร์ออนไลน์นิ่งๆ เนี่ย ให้กลายเป็นเครื่องมือที่มันแบบทรงพลังขึ้นมาจริง ๆ ใช้สร้างปฏิสัมพันธ์กับคนที่เข้ามาดูได้ พอเรารู้เป้าหมายแล้วก็มาถึงส่วนที่ สอง ครับ รากฐานการเตรียมศูนย์ข้อมูล เอาล่ะ ได้เวลาลงมือทำกันสักทีนะครับ ส่วนนี้เนี่ยเราจะมาสร้างบ้านหรือคลังข้อมูลของเรากันก่อน ที่ที่จะใช้เก็บข้อมูลทั้งหมดที่ส่งเข้ามา ซึ่งไม่ใช่โปรแกรมอะไรไกลตัวเลยครับ มันก็คือ Google Sheet ที่เราใช้ใช้กันอยู่นี่แหละ การตั้งค่า Google Sheet นี่บอกเลยว่าง่ายมากๆครับ ขั้นแรกเลยนะ สร้าง Google Sheet ใหม่ขึ้นมาเปล่าๆเลย ต่อมาขั้นที่ สอง เราก็ต้องตั้งหัวตารางหรือหัวคอลัมน์ไว้รอว่าเราอยากจะเก็บข้อมูลอะไรบ้าง เช่น ชื่อ อีเมล อะไรก็ว่าไป และสุดท้ายขั้นที่ สาม อันนี้สำคัญมากดอกจันไว้เลยนะครับ ให้เราไปดูที่ URL ของชีตแล้วก็ Copy คัดลอก ไอ ดี ของชีตเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อนเลย โอเค ตอนนี้เรามี สอง ส่วนแล้วนะครับ คือมีหน้าบ้านที่เป็นเว็บ Canva สวยๆ แล้วก็มีหลังบ้านที่เป็น Google Sheet สำหรับเก็บข้อมูล คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเชื่อม สอง อย่างนี้เข้าด้วยกันได้ยังไง ส่วนที่ สาม นี่แหละครับ คือการสร้างสะพานเชื่อมทำให้ สอง ฝั่งนี้มันคุยกันรู้เรื่อง ฟังดูอาจจะเทคนิคนิดๆนะครับ แต่เชื่อเถอะว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ซับซ้อนเลย เครื่องมือชิ้นแรกในสะพานของเราก็คือ Google Apps Script ครับ มันคืออะไร ลองนึกภาพง่ายๆนะครับว่ามันเป็นเหมือนหุ่นยนต์ผู้ช่วยตัวเล็กๆ ที่แฝงตัวอยู่ใน Google Sheet ของเราเลย พอมีข้อมูลอะไรวิ่งมาจากหน้าเว็บ Canva ปุ๊บ เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้แหละครับ ที่จะคอยรับข้อมูล แล้วก็เอาไปจัดเรียงใส่ในตารางให้เราแบบเป๊ะๆ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย แต่เดี๋ยวก่อน การส่งข้อมูลข้ามบ้านกันเนี่ย จากเว็บ Canva ไปที่ Google ปกติแล้วระบบความปลอดภัยของเบราว์เซอร์มันจะไม่ยอมนะครับ มันเป็นกฎที่เรียกว่า cross origin แล้วเราจะทำยังไงล่ะ นี่เลยครับ เราต้องใช้เทคนิคที่ชื่อว่า JSON-P ให้มองว่ามันคือพาสปอร์ตหรือผู้ส่งสารพิเศษที่ไว้ใจได้ ที่จะทำให้ข้อมูลของเราเนี่ยเดินทางข้ามไปหา Google Sheet ได้อย่างปลอดภัย ไม่โดนระบบรักษาความปลอดภัยสกัดไว้กลางทาง มาถึงส่วนที่ สี่ กันแล้วครับ ผลลัพธ์ การเชื่อมต่อและเปิดใช้งาน นี่คือส่วนที่สนุกที่สุดแล้วล่ะครับ เราจะเอาชิ้นส่วนทั้งหมดที่เราเตรียมไว้เนี่ย ทั้งเว็บ Canva ทั้ง Google Sheet ทั้งสคริปต์มาประกอบร่างเข้าด้วยกัน แล้วก็กดปุ่มปลุกให้มันมีชีวิตขึ้นมา ขั้นตอนสุดท้ายจริง ๆ แล้วมีไม่กี่คลิกเองครับ หนึ่ง. ไปเอาโค้ดสำหรับเชื่อมต่อที่ทาง Canva เขาสร้างไว้ให้ สอง. Copy โค้ดนั้นมาทั้งหมดเลยแล้วเอาไปแปะหรือ paste ลงในหน้าต่าง Google Apps Script สาม. กด Save Project และ สี่ ขั้นตอนที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือการ deploy หรือเผยแพร่สคริปต์นี้ออกไปให้เป็นเว็บแอป เพื่อที่มันจะได้เปิดประตู รอรับข้อมูลจากโลกภายนอกได้นั่นเองครับ
ตรงนี้มีข้อควรจำที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เป็นจุดที่คนมักจะพลาดกันบ่อยๆ คือ ทุกครั้งที่เรากลับไปแก้ไขโค้ดใน Apps Script ไม่ว่าจะแก้แค่นิดเดียว แค่ตัวอักษรเดียวก็ตาม เราต้องกด deploy ใหม่ เผยแพร่เป็นเวอร์ชันใหม่ทุกครั้งนะครับ ย้ำเลยว่าทุกครั้ง เพราะถ้าเราแค่เซฟเฉยๆ แต่ไม่ deploy ใหม่ โค้ดที่แก้ไปมันจะไม่มีผลเลย เว็บแอปจะยังทำงานด้วยโค้ดเวอร์ชันเก่าอยู่
และผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ พอมีคนเข้าไปที่เว็บ Canva ของเรา แล้วกรอกชื่อกรอกอีเมล กดส่งปุ๊บ ข้อมูลก็จะวิ่งปรูดมาโผล่ใน Google Sheet ของเราทันทีเลย แบบเรียลไทม์เห็นไหมครับ มันทำงานร่วมกันได้แบบเนียนกริบเลย
ทีนี้พอเว็บของเรามันไม่ได้เป็นแค่ป้ายประกาศที่เอาแต่พูดฝ่ายเดียว แต่ตอนเนี้ยมันฟังได้แล้ว มันเก็บข้อมูลเป็นแล้วคำถามสำคัญต่อจากนี้ก็คือ แล้วเราจะเอาความสามารถใหม่เนี้ยไปทำอะไรต่อดีล่ะครับ ลองคิดดูสิครับว่ามันจะเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ อีกมากมายขนาดไหน